สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงเหมือนเดิมนะครับ เอาละครับ วันนี้บทวิเคราะห์วิจารณ์สามคู่จะมีเกมคู่ไหนกันบ้างเดี๋ยวมาว่ากันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอขอบคุณนะครับทางพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ด้วยครับที่ทำให้เราได้มาเจอกันในวันนี้นะครับ ไปดูที่คู่แรกกันเลยแล้วกันนะครับ ในวันนี้ครับตีหนึ่งสี่สิบห้าฟุตบอลเซเรียอาของอิตาลีนะครับอตาลันตานะครับทีมอันดับที่เก้าของตาราง วันนี้เปิดบ้านเจอทีมอย่างโคโมทีมอันดับที่สิบเก้านะครับสำหรับผลงานของอตาลันตานะครับห้านัดหลังสุดในการลงเล่นครับชนะไปสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองครับแต่อย่างไรก็ตามครับนัดล่าสุดในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาทำได้ดีพอตัวเลยนะครับเปิดบ้านเสมอกับอาร์เซนอลไปศูนย์ต่อศูนย์ครับเป็นรูปเกมที่ถือว่าทำได้ดีนะครับในวันนั้นตัวหลักๆในวันนี้นะครับนำทัพโดยชาเลคาเตแลนะครับมีมาเตโอเลเตกีเบรสเซียเนนี่นะครับนี่ก็จะเป็นประสานประสานในเกมรุกครับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะมีมาริโอปาซาลิตครับแล้วก็เอเดซันนี่จะเป็นแกนหลักของอตาลันตาในค่ำคืนวันนี้ครับ วันนี้นะครับเปิดบ้านเจอทีมอย่างโคโมซึ่งอยู่อันดับที่สิบเก้าของตารางครับห้านัดหลังสุดในการลงเล่นครับเสมอไปสองแพ้ไปสามไม่ชนะใครเลยครับแม้แต่เกมเดียวครับวันนี้ตัวหลักนำทัพโดยแพทริกคลูโตเน่ครับวันนี้นะครับเข้าไปดู head to head ย้อนหลังคู่นี้เจอกันนะครับห้านัดหลังสุดปรากฏว่าอตาลันตาชนะได้ทั้งห้าเกมเลยครับดังนั้นดูจากทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับเชื่อว่าเกมนี้ไม่น่ามีปัญหาครับทีมอย่างอตาลันตาเล่นในบ้านน่าจะสามารถเก็บสามแต้มได้และก็จะเป็นการชนะมากกว่าหนึ่งประตูขึ้นไปแล้วครับ มาถึงคู่ที่สองในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลาตีสองสิบห้านาทีนะครับก็เป็นเกมระหว่างเบนฟิก้านะครับยกพลบุกไปเยือนบอวิสตานะครับเป็นเกมฟุตบอลลีกของโปรตุเกสครับเบนฟิก้าครับตอนนี้อยู่อันดับที่เจ็ดของตารางครับห้านัดหลังสุดในการลงเล่นครับชนะไปสี่เสมอไปหนึ่งไม่แพ้เลยนะครับฟอร์มการเล่นก็ถือว่าช่วงหลังเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับวันนี้ตัวหลักนำทัพโดยวันเจลิสพับลิดิสครับมีดีมาเรียเพรสเตียนี่นะครับออกุลก๊อกคูนะครับก็จะเป็นสี่ประสานในเกมรุกครับแล้วก็เกมรับนำทัพโดยนิโคลัสโอตาเมนดี้และก็อันโตนิโอซินวาครับวันนี้เบนฟิก้าจะยกพลบุกไปเยือนบอวิสตาทีมอันดับที่สิบห้าครับซึ่งผลงานช่วงหลังไม่ดีเลยครับห้านัดหลังสุดในการลงเล่นชนะหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองครับ Head to Head ห้านัดหลังสุดที่เจอกันครับปรากฏว่าเบนฟิก้านะครับชนะไปสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครับโดยรวมนะครับเบนฟิก้าก็ถือว่าดูดีกว่าครับ Head to Head ก็ดีกว่าผลงานในช่วงนี้ก็กำลังดีครับเชื่อว่าเกมนี้น่าจะชนะได้และน่าจะเป็นการชนะมากกว่าหนึ่งประตูขึ้นไปแหละครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้ครับไปดูที่บอลนอร์เวย์บ้างแล้วกันนะครับโมทีมอันดับที่สามของตารางครับยกพลบุกไปเยือนทีมอย่าง เค เอฟ ยู เอ็ม ทีมอันดับที่เจ็ดนะครับสำหรับโมครับสองเกมหลังสุดในการลงเล่นครับชนะรวดทั้งสองเกมครับยิงคู่แข่งไปสิบลูกเสียไปเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นครับก็ถือว่ากลับมามั่นใจอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ยกพลบุกไปเยือน เค เอฟ ยู เอ็ม ทีมอันดับที่เจ็ดของตารางซึ่งสี่นัดหลังสุดในการลงเล่นฟอร์มไม่ดีเลยครับชนะหนึ่งแพ้ไปสามฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าไม่ดีครับแล้วก็หลักๆวันนี้เจอกันช่วงหลังโมก็ถือผลงานก็เริ่มจะกลับมาแล้วนะครับดังนั้นเกมนี้เชื่อว่าด้วยฟอร์มการเล่นช่วงหลังของโมที่เกมรุกกำลังร้อนแรงแบบนี้ครับเกมรับก็เหนียวแน่นด้วยน่าจะสามารถบุกไปชนะทีมอย่าง เค เอฟ ยู เอ็ม ได้ไม่ยากหรอกครับเอาละครับสามทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้ครับย้ำอีกทีครับคู่แรกครับตีหนึ่งสี่สิบห้าเซเรียอิตาลีครับให้เชียร์ตาลันต้าไปได้เลยนะครับคู่ที่สองครับตีสองสิบห้า บอลโปรตุเกสให้เชียร์เบนฟิก้านะครับแล้วก็เที่ยงคืนตรงนะครับบอลนอร์เวย์ให้เชียร์โมไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางครับของทางไซก้อยไว้ด้วยนะครับ